ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดตากนะครับ โดยวันแรกนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่อำเภอพบพระนะครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลา 3:30นะครับ เกือบจะ4โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกันเลยนะครับ โดยจุดหมายแรกที่เราจะไปนอนคืนนี้นะครับ ผมจะไปพักที่อำเภอแม่สอดนะครับ จากนั้นตอนเช้าเราก็จะขี่ไปเที่ยวที่อำเภอพบพระนะครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ ไปร่วมเดินทางกับผมกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ3ทุ่มแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ ผมก็วิ่งเข้าสู่ถนนหมายเลข 12 แล้วนะครับ เส้นตากแม่สอดนะครับ สำหรับเส้นทางนี้ก็ครับก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับที่สวยงามครับ แต่เสียดายนะครับที่ผมวิ่งในช่วงเวลากลางคืนนะครับ มันก็เลยมืดไปหมดนะครับ ผมก็เลยได้ใช้สปอตไลท์คู่หน้านะครับที่ได้ติดมานะครับ มันช่วยได้เยอะเลยนะครับ เพื่อนๆในการขับขี่เส้นทางกลางคืนที่ ค่อนข้างจะมืดนะครับ มืดเลยแหละครับเพื่อนๆ ก็ได้ใช้ประโยชน์แล้วล่ะครับ ถือว่าโอเคนะครับสปอตไลท์ที่ผมติดมานะครับ มันทำให้ผมมองเห็น เส้นทางข้างหน้าได้ชัดเจนขึ้นเลยครับ แล้วก็รถ10ล้อก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เส้นนี้ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคืนนี้นะครับ ผมจะนอนที่แม่สอดนะครับ แล้วตอนเช้านะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปที่ อำเภอพบพระนะครับ โดยที่แรกนะครับที่ผมจะไปนะครับก็คือ น้ำตกพาเจริญนะครับ และน้ำตกพาเจริญนี้นะครับ จะสวยงามขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆก็ตามผมมาเลยนะครับ ตอนเช้าโอเคครับ ตอนนี้ผมขอ ขับรถต่อนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงนะครับ และผมก็เริ่มเดินทางนะครับสู่อำเภอพบพระนะครับ เพื่อไปที่อุทยานแห่งชาตินะครับ น้ำตกพาเจริญนะครับ สำหรับน้ำตกพาเจริญนะครับ ก็อยู่ที่หมู่ 6 นะครับตำบลช่องแคบอำเภอพบพระนะครับ และเดี๋ยวเราก็เดินทางกันเลยนะครับเพื่อนๆ และสองข้างทางนี้นะครับ ก็จะเต็มไปด้วยวิวทิวทัศน์ที่งดงามนะครับ ของเทือกเขา ที่สลับซับซ้อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมานะครับ อย่ามองวิวกันเพลินนะครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ โอเคครับ เดินทางกันเลยครับ ถึงแล้วนะครับน้ำตกพาเจริญนะครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอจอดรถนะครับ แล้วก็เช็คอินกับพี่เจ้าหน้าที่เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจอดรถด้านหน้านะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเช็คอินสักครู่นะครับ หลังจากเช็คอินเสร็จนะครับ ผมก็ต้องขี่รถเข้าไปอีกประมาณ100 เมตรนะครับ เพื่อไปจอดรถนะครับ สำหรับตรงลานจอดรถนะครับ ก็จะมี ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอบถามข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับบ้านพักนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ลงทะเบียนกันนะครับ สแกนได้ใช่ไหม
สแกนได้เลยค่ะ
อันนี้บ้านพักเขาคิดยังไงครับพี่
บ้านพักนี่คืนละพัน
คืนละพันเหรอครับ
ค่ะ
ทุกหลังเลยใช่ไหมครับ
หลังละพันทุกหลัง
อ๋อ
กางเต็นท์ก็ได้แต่เมื่อคืนมีนักท่องเที่ยวกางเต็นท์เยอะ
อืม เยอะใช่ไหมครับกลางคืน มันจะมีหมอกอะไรไหมครับตอนเช้า
ตอนเช้านี่ต้องไปดูที่นู่นนะคะ
ที่
หมอกม่อนตะวัน ปาวะ
อ๋อ
น่าจะสวย หรือไม่ก็ไปกางเต็นท์ที่นู่นก็ได้ แต่เขาจะเก็บค่า บำรุงแพงหน่อย
เช็คอินแล้วนะครับขอบคุณมากครับเดินตรงมาเลยใช่ไหมครับ
ค่ะมาเลย
ก็ที่นี่นะครับบ้านพักคืนละพันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็กางเต็นท์ได้นะครับที่นี่เป็นของอุทยานนะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันนะครับที่นี่น้ำตกพาเจริญนะครับ ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศร่มรื่นครับอากาศดีเย็นสบายครับ น้ำตกพาเจริญนะครับก็เป็นน้ำตกหินปูนนะครับที่เกิดจากลำห้วยเล็กๆหลายสายนะครับ ไหลจากบนเขานะครับเพื่อนๆรวมตัวกันลงมา และที่สำคัญนะครับน้ำตกแห่งนี้มีถึง97ชั้นอีกทั้งยังมีน้ำตลอดปีเลยนะครับ และที่นี่นะครับก็ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับที่สำคัญนะครับที่นี่มีพันนกมากมายนะครับให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ บรรยากาศที่นี่นะครับ ก็ร่มรื่นนะครับ และเงียบสงบนะครับ ผมว่าเหมาะแก่การมากางเต็นท์มากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ครับหลังจากที่ผมชื่นชมความงามของน้ำตกพาเจริญเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปยังจุดหมายที่2กันเลยนะครับเพื่อนๆ และจุดหมายที่2นะครับที่เราจะเดินทางไป นั่นก็คือนะครับถ้ำสีฟ้านะครับ และถ้ำสีฟ้าจะสวยงามเป็นไงนะครับ ตามผมมาเลยครับ ไปกับผมเลยครับเพื่อนๆ ไปกันเลยถึงแล้วนะครับถ้ำสีฟ้านะครับสำหรับถ้ำสีฟ้านะครับ ด้านหน้านะครับ จะมีองค์พระประธานองค์ใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกราบไหว้พระประธานนะครับ แล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าชมด้านในนะครับถ้ำสีฟ้านะครับ ก็มีอีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันนะครับ คือสำนักสงฆ์พุทธคยานะครับสำหรับถ้ำสีฟ้าก็ตั้งอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลมหาวันนะครับ เพื่อนๆก็ยังอยู่ในเขตอำเภอแม่สอดนะครับบริเวณโถงถ้ำด้านหน้านะครับ จะมีพระพุทธรูปนอน ซึ่งเป็นศิลปะของพม่านะครับ ให้เราได้กราบสักการะกันนะครับ สังเกตของปลายเท้าพระพุทธรูปนะครับ จะมีหินก้อนใหญ่สีขาว ลักษณะคล้ายกับหัวช้างเลยนะครับเพื่อนๆ ลักษณะของถ้ำนะครับ ก็จะเป็นหินเทาอมฟ้านะครับ เพื่อนๆ แล้วก็เป็นรอยเส้นนะครับ ซึ่งเวลามองไปนะครับ มันเป็นภาพที่ Amazing และสวยงามมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ลักษณะภายในถ้ำนะครับ ก็จะเป็นโพรงนะครับ แล้วก็จะเป็นลายเส้นตลอดเส้นทางที่เราเดินไปเลยนะครับ เพื่อนๆ บางจุดก็จะเป็นสีเทา บางจุดก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งเป็นความสวยงามและมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาเลยนะครับ เพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในต่อนะครับ ข้างในจะมีองค์พระอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสุดด้านในเลยนะครับ เพื่อนๆตามผมมาครับ และตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องระวังนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางแคบแล้วก็เป็นหลุมลึกลงไปเลยนะครับ ลึกพอประมาณเลยนะครับ ก็สะพานนี้ก็รับน้ำหนักได้ไม่เยอะนะครับ เดินได้ทีละไม่เกิน2คนนะครับ เราต้องค่อยๆเดินไปนะครับ ผมก็เสียวๆนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เราใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ในที่สุดนะครับ เราก็มาสุดขอบถ้ำแล้วนะครับ เพื่อนๆ และที่เห็นหน้านะครับก็คือองค์พระนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ขอพรจาก องค์พระก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเดินทางออกเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สวยไหมครับ และสำหรับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ EP ต่อไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวน้ำตกทารารักษ์นะครับ แล้วก็ขึ้นไปดอยสอยมาลัยกันนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้านะครับ เจอกันที่น้ำตกทารารักษ์และดอยสอยมาลัยครับ จังหวัดตาก สำหรับ EP นี้สวัสดีครับเพื่อนๆ